ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้มาแวะหาน้องเกมนะครับ ช่องสแตกแดก Channel นะครับผมแล้วก็ช่อง Arm and Car Lock นะครับ
อืมเอาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาดีดค่อยเอาออกมา
ก็วันนี้ก็ได้มาเจอกันก่อนตอนเลิกงานพอดีมาเจอกันตรง
อืม
พอดีผมมาสั่งกับข้าวพอดีเจอน้องเกมผมก็เลยวันนี้ก็แวะมาหาน้องเกมหน่อยวันนี้ก็ฝนตกหนักครับผม
บอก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 เขาในนี้ว่าเรามีอะไรกันหรือเปล่า
ก็ อ่าเราก็ไม่ได้มีอะไรกันนะครับ
อืม เออนั่นเออ เอฟ ซี ต้องเข้าใจด้วยนะครับเราไม่ได้มีอะไรกันนะครับพี่ชายนะครับกับน้องชาย ก็เขาทำงานเขามีเวลาเขาจะมาได้ไงนะครับนี่เป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ยที่มาหาเนี่ย
เพราะว่าเรา ทำงานที่ทำงานเราห่างกันก็ เกือบกิโลนะครับผมจะให้ผมมีเวลามาบางทีเราเหนื่อยกับงานอะไรหลายอย่างเงี้ย เหนื่อยงานแล้วแล้วก็ผมก็กลับบ้านส่วนน้องเกมเขาก็อยู่ที่ร้านของเขาส่วนผมก็เลิกงานจากร้านแล้วเนี่ย
อืม
ผมก็กลับห้อง กลับไปพักผ่อน
โอเค
ครับวันนี้ก็
อ่า มีเพลงนะครับจะมาเล่นให้ฟังเนาะ
ครับอยากจะเล่นให้ฟัง เอฟซี ทุกคนนะครับผม
อืมอืม
พี่ๆน้องๆนะผมไม่ขอเรียก
อืม
เอฟ ซี ดีกว่าเพราะ เอฟ ซี เหมือนคนห่างไกลแต่เป็นพี่ๆน้องๆกันเนี่ย
พี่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 น้องๆเออพี่น้องๆท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชม
เราเป็นคน วันนี้ก็อยากจะให้ฟังเพลง
หนึ่งหนึ่งพันกิโลจากกทมใช่ไหม
เพลงศาลาพักใจดีกว่า
โอ้สารพักใจ แมวแมวแมว
ถ้าใครยังไม่มีใครอยู่ก็ติดต่อทาง ไอ YouTube ของ คอมเมนต์ของสแต็กแดก
สไตล์แดก อืม
Channel ได้นะครับผม
อ่าก็แก้วครับผมอ่าโอเค
ก็อยากจะฟ้าร้องแดดร้อนฝน ตก เธอก็มา หายเหนื่อยเหนื่อยราฝน ซา เธอก็ไป เธอทำเหมือนฉันนั้นเป็น ดังเช่นสาราริมทาง เธอทำเหมือนฉันนั้นเป็น แค่เพียงสาราพักใจ ยามที่เธอได้รัก ยามที่เธอผิดหวัง ก็ทำเหมือนมีใจให้ ตอนที่เธอสมหวัง วันที่เธอมีใคร เธอก็เดินจากฉันไป ไม่ราสักคำ
โอ้เสียงมวนเว้ยเสียงมวนเว้ย เสียงเพราะมากครับ
ฟ้าร้อง
แด
แดดร้อนฝน ตก เธอก็มา หายเหนื่อย เมื่อราฝน ซา เธอก็ไป เธอทำเหมือนฉันนั้นเป็น ดังเช่นศาลาริมทาง เธอทำเหมือนฉันนั้นเป็น แค่เพียงศาลาพักใจ ยามที่เธอได้รัก ยามที่เธอผิดหวัง ก็ทำเหมือนมีใจให้ ตอนที่เธอสมหวัง วันที่เธอมีใคร เธอก็เดินจากฉันไปไม่ลาสักคำ เธอก็เดินจากฉันไป ไม่ลาสักคำ
อืม เขาท่าเขาท่าไว้พี่น้องเขาท่าเขาท่าอยู่
ครับเพลงนี้ก็
คู่เห็ดคู่คู่สลาคู่คู่สลาให้สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
จบแล้วครับผมยังไงก็ ครับยังไงก็วันนี้ผมก็ได้แวะมาหาน้องเจมส์นะครับแล้วก็
<laughs> อืม
พ่อ
ครับผม
พ่อน้องเจมส์นะครับก็เลยวันนี้ก็
อืม
พอดีเจอกันกลางทางนะครับพอดีผมมาสั่งกับข้าวพอดีเออพอดีก็
อืม อืม
วันนี้ก็ฝนตกหนักมากด้วยบรรยากาศวันนี้ก็ อึมครึมนะครับ
ครึมๆโอ้วันนี้ฝนตกเนาะวันนี้วันนี้วันนี้ฝนตก
ยังไงก็ ใช่วันนี้ฝนตกหนัก
ตกแรงด้วย อืม
แรงมากเลยครับวันนี้ก็
อยู่ทางพุ่นฝนตกบ่น้อครับ เอฟ ซี นะครับ
ครับที่อื่นฝนตกไหมครับผมถ้าฝนตกก็ช่วยคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ
อืม อืม อืม
คลิปนี้ก็ ไม่ได้มาหาน้องเกมนานแล้ว
นี่ครับอ่าดูดูได้นะครับดูได้ถ้าไม่เชื่อว่าถ้าไม่เชื่อถ้าเชื่อว่าถ้าไม่เชื่อว่าเดี๋ยวกลัวว่าผมเอาตัวปลอมมานี่ตัวจริงนี่ตัวจริงนะครับผม
นี่ครับผม
ตัวจริงเอาดู
อ่านิรนามนะครับ
อืมเอาดูปาเทพหน่อยสักนิดหนึ่ง
ครับยังไงก็ คลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ของช่องสแตกแดก Channel แล้วก็ช่อง Arm and Car Lock นะครับ
อืม
คลิปนี้
ฝาก ฝาก เอฟ ซี หน่อยพี่
ฝากเอฟซีที่ว่า
ในในช่องนี้ในช่องนี้
เอฟ ซี ช่องสแตกแดก
ชื่อดัน
Channel นะครับผมยังไงก็ช่วยติดตามช่วยคอมเมนต์มาเยอะนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปนี้
อ่า อืม อ้าวไหน
ทำไปเรื่อยๆนะครับ
มา เอฟ ซี บอกว่าเออต้องมีพี่อาร์มนะยอดคงจะขึ้นเออมาแล้วครับมาแล้วอ่า
วันนี้ผมมานะครับผม
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว ผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะ
หนึ่งประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วไม่ได้มา
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามาแล้วจะได้เป็นมันจะได้เป็นแสนหรือเปล่า
วันนี้ผมกลับมาแล้ว
ตามที่คนคอมเมนต์เข้ามานะครับ แต่มาจริงแล้วนะครับ สุดยอดครับแจ๋วมากเลยครับศาลาพักใจครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับผม ขอบคุณมากครับ อ่ะพี่ลาหน่อย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย